สวัสดีครับ ผมช่างอ๊อฟ ช่างระดับมาสเตอร์ของบริษัทไทยฮีโน่อยุธยาครับ วันนี้ ผมจะมาตรวจสภาพยางของรถบรรทุกก่อนออกเดินทางครับ ตามผมมาได้เลยครับ ข้อ 1การเช็คแรงดันลมยาง เรามาตรวจสอบดูขนาดยางของเราว่าเป็นขอบเท่าไหร่ 11R 225 ครับ แล้วเรามาดูตามคู่มือที่เขามีให้ที่รถ มาไล่ดู ว่ายางเราเป็นยางเรเดียน 11R 225 แรงดันลม 123 PSI ครับ วิธีการเราจะตรวจเช็คลมยางคลายจุกที่ลมยางครับ แล้วก็ทำการตรวจวัด แล้วเราก็มาตรวจค่าดูว่าได้ 123 จริงหรือไม่ ถ้าค่าไม่ได้ 123 เราทำการเติมลมยางครับ ข้อ 2 ตรวจเช็คสภาพหน้ายางว่ามีรอยตะปูตำหรือไม่ แล้วมีก้อนหินซุกอยู่ตามซอกยางหรือไม่ แล้วก็ดูการสึกหรอของยางว่าอยู่ในสภาพใช้งานหรือไม่ สภาพยางที่เสื่อมสภาพครับ อยู่ในสภาพที่ไม่สมควรใช้งานครับ เป็นยางฉีกขาด แล้วก็มีรอยแตกร้าวครับ ยางบิ่นยางไม่เท่ากันนะครับ ไม่สมควรใช้งานครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เช็คสภาพน็อตล้อว่าแน่นหรือเปล่าครับ เช็คทุกตัว เพียงทุกท่านทำตาม 3 ขั้นตอนที่ผมแจ้งไว้ การขับขี่ของทุกท่านจะปลอดภัยในการเดินทาง วันนี้ผมช่างอ๊อฟขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ